พระอรหันต์4ประเภท สุขัยปัสสโก รู้อย่างเรียบเรียบอย่างสงบฆ่ากิเลสเรียบเงียบสงบสงบเรื่อยไปจนหมด ทางวิทยาท่าน ว่าสุขัยปัสสโก รู้อย่างแห้งแล้งว่าโอ้ เราฟังแล้วมันฟังไม่ได้เลย นี่แหละปริยัติกับปฏิบัติ ความจำกับความจริงจับมันเข้าไปมันขวางกันทันทีสุขัยปัสสโก แต่ก็เราก็เรียนมานี่ปริยัติ รู้อย่างแห้งแล้งวะ ฟังจริงมันเข้ากันไม่ได้เลยนะพระอรหันต์ทั้งองค์ขุดขึ้นมาจาก โลกวัฏจักรนี้ ทำไมจึงแห้งแล้งวะฮัน แหลกไปเลยจ้าขึ้นมาฮัน นี่แหละหลักธรรมชาติแท้ของพระอรหันต์ประเภทนี้ ประเภทที่สองที่สามไปก็ผ่าโขนออกเป็นลำดับลำดา กิริยา เหล่านี้เป็นกิริยาของสมมุติทั้งนั้นนะ ที่ต่างกันออกไปเป็นลำดับเป็นกิริยารัศมีของธรรมของวาสนาของแต่ละองค์ละองค์ที่แสดงออกมาความบริสุทธิ์นั้นเป็นอันเดียวกัน ไม่มีวิ่งหย่อนต่างกัน เอวิโช นั่น ได้วิชาสาม สุเพนิวาสาธิจารย์ชาติย้อนหลังได้ สุจุปาตยานดูความเกิดความตายของสัตว์โลกนี้ได้ ตลอดทั่วถึง อาสวัคยานรู้แจ้งแทงทะลุในความสิ้นกิเลสของตัวเอง สระพิญโยก็ เป็นประเภทที่มี ความรู้ วิชาสดานุภาพ ออกมาถึง6ประเภท ความรู้ถึง6ประเภท เหาะเหินเดินฟ้าดำดินบินบนหูทิพตาทิพ นี่เรียกพระพิญโย จตุปริสัมพิสัพปโตแตกฉานในปริสัมพิสยานทั้งสี่ พยานทั้งสี่นั่นคืออะไร อัฏฐปริสัมพิชา แตกฉานในอับ ในอับนี่เหมือนถ้าเป็นไม้ก็เรียกว่ามัดเอาไว้เรียกว่ากระทู้คือมัดไว้ แตกฉาน แก้กระทู้เนี่ยแก้มัดนี่ออกแตกกระจาย อัฏฐปริสัมพิชาแตกฉานในอัต ที่มัดไว้เป็นส่วนรวมแตกกระจายออกไปแขนงไป ธรรมะวิสัมพิชาแตกไปอีกกระจายไปอีก นิรุตติปริสัมพิชาแตกฉานในการเทศนาว่าการคำพูดคำจา วาทะโต้ตอบทุกอย่าง นิรุตติปริสัมพิชา ปฏิภาณปริสัมพิชานั่นครอบไปหมดเลยนี่อรหันต์ประเภทที่สี่ ต่างกัน